เอาละครับผมวันนี้นะฮะ อัปเดตมาแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมแน่นอนว่าสิ่งที่เรารอคอยก็คือตู้ใหม่นะครับผมวายุโหมอัศนีคำราม FeiXlao ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเปิดแน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่า ตัวผมเองนั้นนะฮะจะมีทีม อันนี้ตอนนี้ที่มีทีมแท้ประจำประจำผมก็จะเป็นอาร์เกอรอน อีกทีมหนึ่งนี่ก็จะนำ อีกทีมหนึ่งก็จะนำด้วยไฟฟรายนะครับผมก็จะเป็นสองตัวสองทีมที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ ซึ่งแน่นอนว่ายังปั้นไม่เต็ม ตัวใหม่ก็มาอีกแล้ว ตัวใหม่มาไม่เท่าไหร่ข่าวที่เขาบอกว่าจะ collab กับ Fate ก็จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะเข้ามา แต่แน่นอนว่ามันเป็นตัว collab ก็อยากจะได้เหมือนกันอีกต่างหาก และเราก็ดันเป็นสาย free to play มันก็ต้องคำนวณกันเยอะหน่อยนะครับผม แต่ทีนี้เท่าที่ไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่า FeiXlao เนี่ย มันต้องการโรบินด้วย เพราะฉะนั้น เปิดแม่งสองอันซะเลยดีมั้งเนี่ยสองจิตสองใจอยู่เนี่ยว่าจะเปิด ยังไงดีอู้ มีแจก หนึ่งพันแจกเจ็ดหนึ่งพัน ดีจังอะ ขอบคุณครับ อู้มีตั๋วให้อีกสิบ มีอะไรอีกมีอะไรอีกอันนี้เรื่องราวบุกเบิกต่อเนื่องเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน เนื้อเรื่องเพิ่งจบไปหมาดๆโน้ยมีกิจกรรมใหม่มาเรื่อยๆนี่ครับผม แค่ดูชุดก็รู้แล้วว่าเท่จัด มีหู ถือว่าเท่ แน่นอนแต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร ใช้เทคนิคกด E
時間がもったいないわ。
โอ้วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว อ๋อนี่เนี่ยที่เขาอันนี้ให้ดูกันแล้วกดโจมตี
まとめてきなさい。
อือหือ ชิง โอ้ อือหือ อือหือไม่ต้องทำอะไรก็ชนะแล้ว เออเทคนิคแม่งเจ๋งดีว่ะ
時間がもったいないわ。
เอามา ใส่บอสไปด้วยเลยดีกว่านี่แน่ บาดไป ปาดไป ปาดไป มีอีกไหมปาดไป ไม่ต้องทำอะไรเลย โจมตีปกติก็คือการโจมตีปกตินั่นแหละสร้างดัน skill โจมตีก็สร้าง damage ลมแก่ศัตรูหนึ่งตัวและเป้าหมายโจมตีต่อเนื่อง และจะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์อีกหนึ่งครั้ง skill ท่าไม้ตายในช่วงท่าไม้ตายจะลดทอนความทนทานของศัตรูโดยเพิกเฉยต่อประเภทของจุดอ่อน เมื่อเป้าหมายยังไม่ถูกทำลายจุดอ่อน ประสิทธิภาพในการทำลายจุดอ่อนของ FeiXlao จะเพิ่มขึ้น โดยจะปล่อย Bolt Thunder Beat หรือ War Axe Skyward ใส่ศัตรูหนึ่งตัวหกครั้ง และตอนจบจะสร้าง damage ลมปิดท้าย อ๋อ skill Thunder Hunt พรสวรรค์ เมื่อจิ้งจอกเวหาถึงหกหน่วยจะเปิดการใช้งานถ้าไม่ตายได้ อ๋อ ก็สะสมเหมือนอาร์เกอรอนนั่นแหละ ซึ่งสะสมได้มากมากสุด สิบสอง หน่วย เมื่อเป้าหมายฝ่ายเราปล่อยการโจมตีทุกๆสองครั้ง FeiXlao จะได้รับจิ้งจอกเวหา หลังจากเพื่อนร่วมทีมทำการโจมตี FeiXlao จะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องใส่เป้าหมายหลัก และสร้าง damage ลม โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดได้มากสุด turn ละหนึ่งครั้ง และเมื่อปล่อยการโจมตีดังกล่าวจะทำให้ตัวเองสร้าง damage เพิ่มขึ้น เทคนิคก็อย่างที่รู้ไปเมื่อกี้ลองใช้ไปแล้วก็คือสร้างพายุนั่นแหละก็วิ่งเร็วแล้วก็รวบรวมมาแล้วก็ตีตับ ใช่ไหม
弱い。
อ๋อโจมตีซ้ำเลย อันนี้อันนะกดให้เป็นอาจารย์ใช่ไหม
お疲れ様。
นี่ดูความเท่
お仕置きされたいのか？
すべてを狩り尽くす。
โอ้ ยกเลิกก่อนได้ไหมอ่ะ กดผิด อ่ะ spacebar ใส่แม่งก่อนเลย
上昇腐敗。
อือหือนี่ไง นี่ไงมีให้เลือกเป็นแบบโจมตีเป็นขวานกับโจมตีเป็นดาบ ขวาน ขวาน อืมโอ้โห โอ้โห
大将は定まった。
อืม จบเท่ จบสวย นี่ดูความเท่ของเขาซะก่อน ที่อยากได้เนี่ย หนึ่งคือหู สองคือชุด สามคือดาบเนี่ยแหละ ดาบเท่มาก เนี่ยไงฟันแล้วยิง ฟันแล้วยิง โจมตี
あ、わかった。
อืม วากาตา
今こそ真の清流白虎、ミルクティー最高。くらえ。
นี่ ตีธรรมดา
ときめきをくらえ。誘ってないけど誰かな。
อืม
ほとんど自滅じゃない。
skill เป็นขวานนี่ไง กด skill เป็นขวาน Q ธรรมดาคือโจมตีด้วยดาบ มันเท่อะมันดาบคู่อ่ะ
迷いはない。
อืม skill ซ้ำ
遅い。
หนาวซ้ำแล้วก็ซ้ำอีก
よく見せてくれ。
อ่า แล้วกด ulti ได้แล้วเนี่ย
すべて狩り上昇。
นี่ นี่เขาให้เลือกเป็นดาบกับขวาน ถ้าเกรดหมดแล้วใช้ดาบตี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
大将は定まった。
อืม เท่โคตรไง ไปเปิดดีครับ รออะไร เฟดก็เฟด เฟดนี่รอไปก่อนแล้วกัน เพราะงั้นเราก็ต้องเปิดเลยนะครับ อ่ะ แน่นอนนะครับผม รอบที่แล้ว ประวัตินะครับผม เราโชคดี เราเปิดสิบโลแล้วเราได้เจลชิลมาแล้ว เพราะงั้น ทำไมมีความรู้สึกว่าสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี แต่ก็เอามา การันตี สิบผ่านไป ไม่มา อ้าว ได้อันใหม่เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ b o u l e s Colo ของลบล้าง ครับ โลที่ยี่สิบครับ มาเลย อืม ยังไงก็มั่วเจ๋อ มาแล้ว ตัวใหม่พี่เท่ของเรา ยี่สิบไปแล้วก็สามสิบค่ะ ต่อกันเลย สามสิบ อืม มันเหมือนจะแวบแวบแต่มันก็ไม่แวบแวบ โอ้โห สี่สิบ ยังยังยังสี่สิบก็ยังนิ่งอยู่ ห้าสิบ อือหือ โอ้โห ไม่มีมาเลย หกสิบ ไม่ว่ะ โอ้โห แล้วได้มั่วเจอมาตัวเดียวเองเนี่ยนะ เจ็ดสิบ โอเค เอาการันตีไปแดกเลย แล้วการันตีจะออกไม่ออก การันตีออกไหม มา มา มาถึงขั้นการันตีแล้วมันก็ต้องมาแล้วเปล่า ตีชึ่ง ถ้าการันตีออกนะ เปิดโรบินต่อเลย ถ้าการันตีออกอะนะ มา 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 โอ้ นายเลือกมาได้ถูกเวลามากเลยว่าเจอผาด มัวเจอมาอีกตัว ขอบคุณครับ เอาดิก็เอาให้หมดตัวไปเลย เก้าพัน น่ะ รออะไร กลัวที่ไหนล่ะ ไป เริ่มใหม่ สิบ ยี่สิบไม่มา อ่าโมเจอซี โมเสือ อี สอง อี สาม แล้วนะครับ โมเจอครับ สามสิบ ใช่ไหมวะ สี่สิบ นิ่งไว้ ห้าสิบ นิ่งไป หมดจริงด้วย เออเย่ เออแก มีเท่าไหร่กูจัดหมดเลย มา เพราะยังไงเราก็เก็บไว้เพื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว หกสิบ ยาวไป เจ็ดสิบ อืม ต้อง ต้องสองการันตี แม่เจ้า <laughs> ไม่ต้องมาฮือๆเลยปอม อืม แทบไม่ต้องรอกัน ไม่ต้อง ลุ้นแล้วอะ ยังไงก็มาแน่ๆ เพราะมันการันตีแล้ว ตามนั้นเลยจ้ะ โอเค ออกมาตัวสุดท้ายซะด้วยนะ โรบิน สงสัยไม่ได้เปิดแล้วโรบิน โอเคครับผม ก็ตามนั้นแหละ นายพล สงสัยนายพลจะได้ดองอยู่ใน ไอ ดี โดยที่ไม่ค่อยได้เล่นอีกแล้วล่ะ นายพล ไม่มีทีม ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ปั้นตัวไว้แหละ แต่คงจะไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่ดูก่อนแล้วกัน ดูเหมือน มันขาดโรบินอะ เสียดาย ไม่ต้องมาไอแอะแอะเลย ไอเจอผาด ไอหอย ไม่ต้องมาไอแอมแอม เมื่อกี้มึงไอ ไอห่า อีอะไรแล้วเนี่ย อีหนึ่ง
シルバーメインとベロブルグが英吉であらんことを。
ยิง โอเค ก็นั่นแหละนะฮะ ตามนั้นนะครับผม โชคไม่ค่อยดี มีเท่าไหร่ก็ทุ่มไปให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้น ตัวท่านนายพลเฟเซียวนี่ก็คงต้องดูทีมก่อนแล้วกันนะครับผมหลักๆตอนนี้ที่เล่นก็คง ก็ยังคงเป็นอากาลอนกับน้องไฟไฟสองตัวนี่แหละ เอาไว้ผ่าน ยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วแหละเนาะ แต่ก็อยากได้แหละ ด้วยความอยากได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมทุกคนก็คงจะเห็นความเกลือของผมไปแล้วนะครับผมก็ ผมน่าจะล้างตู้ให้แล้วเรียบร้อยใครที่เปิดหลังจากนี้ก็ขอให้ออกได้ง่ายๆแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะเดี๋ยวก็จะมีทำคลิปเนื้อเรื่องต่อนั่นแหละครับผมหลังจากที่ฮูเลหนีออกมาได้แล้ว ก็อยากจะรู้เนื้อเรื่องกันว่าหลังจากนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็ ยังไงก็คอยติดตามคลิปหน้ากันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปเปิดตัวละครวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โคตรน่าเสียดาย หมดตูดเลยวันนี้